การแปลงองศาเป็นเรเดียน ภาษาอังกฤษก็คือ converting degrees to radians ก็คือ degree เนี่ย ใช้ตัวย่อใช้สัญลักษณ์ว่าเป็นจุดข้างบนแบบนี้แบบที่เราคุ้นเคยกัน เช่นใส่ตัวเลขแล้วก็ใส่จุดข้างบนแบบนี้ หรือว่าใช้ตัวย่อว่า deg deg แบบนี้ก็ได้ ก็คือว่า วงกลมหนึ่งวงเนี่ย จะแบ่งออกเป็น 360 ส่วนเท่าๆกัน ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ย แทนเท่ากับ 1 องศา นั้นวงกลมหนึ่งวงเนี่ย ก็มีมุมเป็น 360 องศา โอเค ส่วนเรเดียนเนี่ย ถ้าเรียนสูงๆไปจะชอบเรเดียนมากกว่าดีกรี แล้วก็ใช้เยอะกว่า ในพวกคณิตศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์ เรเดียนเนี่ยใช้ตัวย่อว่า rad ก็คือ rad เนี่ย ก็คือเป็นมุมที่โอบล้อมไปด้วย at center of the circle มุมที่ตรงศูนย์กลางของวงกลมที่โอบล้อมไปด้วยส่วนโค้งเนี่ย ซึ่งความยาวของส่วนโค้งเนี้ยมันเท่ากับรัศมีของวงกลม แล้วก็เรารู้ว่าความยาวเส้นรอบวงกลมเนี่ยคือ2 พาย r ฉะนั้น วงกลมหนึ่งวงเนี่ย ก็คือมีมุม2พายเรเดียน โอเค ซึ่ง อันแรกคือดีกรีก็คือองศา ซึ่งก็คือครึ่งวงกลมเนี่ยมันก็คือ 180 องศา นั้นครึ่งวงกลมมันก็เข้ากับพาย แล้วมันยังมีunit อื่นที่น่าสนใจเช่น grad ซึ่ง grad เนี่ยเขาจะห้อย g ข้างบนเป็นแบบนี้ ก็คือถ้า 180 องศาเนี่ย เท่ากับพายเรเดียน แล้วก็เท่ากับ 200 grad ส่วน rot นี่ก็คือ rotation ก็คือมันหมุนไปแค่ครึ่งหนึ่งเพราะมันเป็นครึ่งวงกลมนะมันก็เป็น1ส่วน2 rot ส่วน 360 องศาเนี่ย มันก็คือ2พายเรเดียน ซึ่งมันเท่ากับ 400 grad หรือหมุนเป็น1 rotation ก็คือ 1 โอเค นั้นถ้าเราเข้าใจ 4 อย่างนี้เราก็จะสามารถแปลงไปแปลงมาได้หมดเลย โอเค แต่ในครั้งนี้ก็จะเป็นพูดถึงองศาเป็นเรเดียน นั้น2พายเรเดียนเนี่ยมันเท่ากับ 360 องศา นั้นพายเดียวเนี่ยมันเท่ากับ 180 องศา นั้น1เรเดียนเนี่ยมันประมาณเท่ากับ 57.29 องศา ส่วน 1 องศาเนี่ยมันประมาณเท่ากับ 0.0174 เรเดียน โอเค พวกนี้เราไม่ต้องจำไม่ได้เพราะเราสามารถ derive สมการได้ เพราะว่าพายเรเดียนเนี่ยมันเท่ากับ 180 องศา นั้นมุมในเรเดียนเนี่ยมันก็จะเท่ากับมุมในดีกรีด้วยโดยใช้เทียบมาจากตารางแบบนี้ โอเค ซึ่งเราย้ายข้างสมการเนี่ยมุมในดีกรีเนี่ยก็จะเท่ากับ 180 องศา หารด้วยพายคูณอยู่กับมุมในเรเดียน เช่น ถ้ามุมในดีกรีเนี่ยคือ 90 องศา นั้นก็ย้ายข้างไปมานั้น r มันก็จะได้เป็น 90 ส่วน 180 คูณด้วยพาย 90 ส่วน 180 ก็คือ 1 ส่วน 2 นั้น 90 องศาเนี่ยก็คือพายส่วน 2 เรเดียนนั่นเอง โอเค นั้นเราก็จะสามารถแปลงได้แล้วจากองศาเป็นเรเดียน ซึ่งเพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นมาดูตัวอย่าง เช่น แปลง 45 ดีกรีเป็นเรเดียน 45 เราก็ใส่ไป 45 องศา มันก็เป็นเท่ากับ 180 องศาคูณอยู่กับ r แล้วก็หารด้วยพายนั้น เราย้ายข้างให้เหลือ r มันโดดเดี่ยว มันก็จะเป็น 45 ส่วน 180 คูณด้วยพาย ซึ่งมันก็คือพายส่วน 4 นั้น 45 องศาเนี่ยก็คือพายส่วน 4 เรเดียนเอง จะเห็นว่ามันเขียนอยู่ในรูปของพายได้อย่างสวยงามในมุมของแบบเขียนแบบเรเดียน อีกตัวอย่างหนึ่งแปลง 30 องศาให้อยู่ในรูปของเรเดียนนะเราก็แทน 30 ลงไป เราก็ย้ายข้าง r ให้โดดเดี่ยว r มาปกติ นั้น 30 หาร 180 ก็จะเป็น 1 ส่วน 6 นั้น r ก็จะเป็นพายส่วน 6 เรเดียน โอเค นั้นเราก็จะเข้าใจความหมายขององศาเรเดียน แล้วก็สามารถแปลงจากองศาเป็นเรเดียนได้แล้ว แล้วเราก็ยังรู้จักหน่วยมุมแบบอื่นๆอีก ซึ่งพูดถึงในครั้งนี้ก็คือ grad แล้วก็ rot ด้วย rot เนี่ยคือ rotation ก็คือการหมุนครบรอบนั่นเอง โอเค นั้น grad เนี่ยเหมือน grad student เหมือนบัณฑิตศึกษา แต่ไม่ใช่อันนี้คือ grad ก็คือ 360 องศาเท่ากับ 400 grad โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ